แลนฟ้าอยู่ไหนอะ
รู้กูเล่นที่นี่บ่อย
โอเคโชว์ไป อย่าให้ผิดหวัง เขาเจียวจ้าวอ่ะเขาเจียวจ้าว
อืม ไอพวกดูเอฟก็มีคือวีซ่าหนึ่งใช่ป่ะที่มาอยู่นี่ป่ะ ดูไว้มี
วีซ่าหนึ่งใช่
อ่ามีแค่คนเดียว
โจนาธาน
ไม่ไม่ใช่ ยู เอฟ ดิ
ไอคนที่มาขอไอคนที่มาขอตังค์อ่ะไอ้นี่ก็อยู่ ยู เอฟ
อ๋องั้นก็สองคนใช่ไหม
แล้วก็ใครอีกไม่รู้อ่ะไม่รู้ดิ
แต่คนที่เหี้ยที่สุดน่าจะเป็นไอ้เหี้ยโจกูว่า ใน ยู เอฟ อ่ะ กูเติมน้ำมันแป๊บ เชี่ยเติมน้ำมันโคตรไวอ่ะ อุ้ยที่นี่ถอยหลังได้แค่สามสิบสี่เซิร์ฟ
เป็นที่รถหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
มีใครเซ็ตคุกอยู่ปะมีปะ
ลุงรอเลยมันมัน
ได้เลยจัดไป
ฮอฮออยู่เขาแล้ว
ลงไปเหนียวได้ปะ
ลุงอย่าลิงไซส์มาเลยมันด่าลุงด้วย
เฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างไรวะ
เด็กใหม่แวนเด็กใหม่เด็กใหม่แวนเด็กใหม่
เด็กใหม่มึงต้อนรับเด็กใหม่ดิ
โหลครับลงรถมาเลยลงรถมาเลย
เด็กใหม่
ไหนมันอยู่ไหนวะ
ฮัลโหลครับโดนรับน้องครับเนี่ยฮัลโหล
อะไรมึง
เด็กใหม่มาสองคนแวน
ไอเด็กขี้อ่ะ
นี่เรารับน้อยครับเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องมาเลย
เนี่ยโอ้โหหล่อเชียว
มาเลยมาเลยน่าจะไหวอยู่เพื่อนเยอะ
พี่หลอพี่หลอพี่หลอไอแวนเดี๋ยวกูแอบชุบมึง
พี่บังแหกคุกมายัง
มึงไม่ตายแน่แวน
ออกมาแล้วดิล่าสุดบางออกมาแล้ว
บอกเลย
โอเคพี่พี่บังเกมไงแต่ผมไม่โดนจับ
แต่เข้าตู้เคสเดียวกับเรา
เดี๋ยว
พี่พี่เฉินรู้ไหมผมโดนเฟอร์รี่สั่งคำหนังพี่
สองแล้วสามแล้วสามแล้วสามแล้วสี่แล้วสี่
ทำไมเฟอร์รี่มีเยอะวะ
มีนะแล้วก็ชักกี้แล้วก็พี่หลง
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วมาเยอะ
สีน้ำเงินสีเหลืองสีแดง
เฮ้ยเข้าอีกเข้าอีกโอ้ยอุ้มเกินนี่หว่าไอ้เหี้ยอุ้มเกินนี่หว่า
เข้าอีก
โอ้เย่ตายเหตุไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่แสดงว่ามันไม่ได้บวกกันอีกนะ
แล้วมันไม่ได้บวกกันโอ้โหเหี้ยโคตรเยอะเลย
มันน่าตั้งใจขับอยู่แล้ว
น่าช็อตโดนไล่อยู่ป่ะพี่
น่า
น่าจบแล้วเนี่ยกูดูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
น้อย
ไม่จบเด็กเกียวเราเรามันเท่าไหร่วะยังยังไม่ถึงยี่สิบ
ยังน้อยพี่ยังยังเข้าน้อยอยู่นะ
เออยังไม่ถึง
พี่น่ามียี่สิบแล้ว
ยังยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ล่าสุดเพิ่งเจ็ดเองนะ
ดอกนี้ไปก็น่าสิบสิบต้นต้น
ไอ้ทองสมิธไปไหนวะทอง
น่าจะอุ้มอยู่ค่ะ
มาละพี่มาละ
อันนี้เขาเข้าตู้กันเออน่าจะเออ นี่กูหลุดเหรอวะ ไม่ใช่
กำลังมารวมกันแล้ว
ใครไว้ฝัด
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
รุ่นใหญ่เลย
เป็นงั้นไปเป็นแนวรุ่นใหญ่ ว่าแล้ว
ยางแตกแล้ว
พอมานะ อุ้มเลยอยู่วะอุ้มอยู่หรอ
อุ้มอุ้มเคสพี่เฉินเขาพี่เฉินอ่ะพี่เฉิน
ไม่ได้ห่อใช่ปะล่ะ
แม่ตู้แดง
ไม่ไม่
เอ่อยังเหลือเคสอยู่ปะยังมีเหลือคนอยู่ปะ
ไม่น่าแล้ว
มึง recheck ดิ recheck ดิในดักแชท recheck ดิ recheck ใครอุ้มอยู่ดิ
อะไรแชทมึงเป็นอะไรกันวะเนี่ย
ฮัลโหลไอโก้ ว่าไอโก้ และเหลืองคืออะไร และเหลืองสองคันมันแล้วแล้วมันไล่มันไล่เองเหรอ
เฮ้ยเหี้ยขี่มอเตอร์ไซค์กันด้วยสัตว์
มาถึงปะ
เองเล่ามาถึงไหมเองเล่าเองเล่ามาถึงพวกพี่แลแล
เย้สามสี่ว่ะสามสี่ว่ะ ไอ้เหี้ยสามสี่ว่ะ
ถึงไหมถึงไหมมาถึงไหม
ให้มันให้มันมาเส้นนั้นแล้วสวนอุโมงค์ไปได้ปะ
ถ้าถ้า
อยู่ใต้ตึกลุงแล้วอยู่ใต้ตึกลุงกำลังมาจากขวามือ
ขวามือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์เล่น story อ่ะ
เออ
เท่อะ
เหี้ยเราไม่กล้านะ
เมืองนี้ทำได้
ทำไมมันดีเหรอ
ดีเปล่ามันดีใช่มันดีลง
ดูดูมันยิงกันดิเหี้ย
เที่ยวโคตรเท่อะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาไม่ไหวอย่ามโนมโนไหวหรือเปล่ามโนไหวหรือเปล่า
ไหวไหวเฮียเหรอวะ
อย่าไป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 
ไม่ได้เล่นอ่ะมึงดูเด็ไม่ได้เล่นอ่ะเซิร์ฟ
เบเบ
แล้วมึงดูเด็ไม่ได้เล่นอ่ะ
ไปยิงหน่อยยิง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 มาให้หน่อยดิ
ยิงอย่างเดียว
เออ
ซ้อมไป
ฟังฟังไม่ต้องยิงแล้วเพื่อนไม่ต้องยิงแล้วพวกไม่ต้องยิงแล้ว
อืม
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
โดน
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นรถ
โหดูมึงดูดิขึ้นรถปุ๊บปืนสี่กระบอกยิงอ่ะ
กูโฟกัสรถแล้วมึงเล่นไปมึงเล่นไป
เฮ้ยแม็กลาเรนบ่ายเซิร์ฟเจ็ดสองศูนย์ว่ะ
ไม่ต้องโฟกัสรถแล้วนะปล่อยมันขึ้นรถเลยปล่อยมันขึ้นรถเลยปล่อยมันขึ้นรถเลย
เย้เจ็ดสองศูนย์โคตรเท่
เฮียมีแล้ว
งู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 
ใช่หรอหกร้อยหรอ อ๋อหกร้อยเหรอ
หก
ร้อย
แบบนี้บา
แอล ที อ่ะเหรอ เออวะแม่งโคตรเหมือนเจ็ดศูนย์เลย
มันมันทำอะไรวะ
พี่เรารอปะรอรอรอคารอปะ
ไม่เอางี้นะบา
ล็อกครับล็อก
อ๋อ เฮีย
อุ้มไม่ได้แล้วอุ้มไม่หายแล้วอุ้มไม่หายแล้วเพื่อนเดี๋ยวปล่อยศพเดี๋ยวปล่อยศพเดี๋ยวปล่อยศพ
ใจเร็วพี่มี
บามันนี่ดิ
ตำรวจข้างบนเป็นล้าน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องมีศพแล้วมันอุ้มไม่ทันแล้วมันไม่หายแล้วเพื่อนมันหมดเวลาแล้วมันไม่หายแล้ว
ไม่รู้อ่ะสามสี่นี่โหดไหมไม่รู้อ่ะ
พี่ครับพี่ครับงั้นเจอกันเที่ยง
เฮ้ยใครยิงยางกูวะ
เราเจอเที่ยงคืนเลยปะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่
เฟดิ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 
พี่บ๊อบพี่เทเวลเทเวลเทเวล
ไปเด้ไปเด้ไปเด้ไป
เช็คก่อนเช็คเพื่อนก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนพวกมึงรอก่อน
ครับผมไม่น่าจะคุยได้พี่
ดูอูรุตดิไอ้เหี้ยอูรุตประเทศนี้อย่างเท่อูรุตประเทศกูอย่างเหี้ย
แล้วสวัสดีครับ
เออปัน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 เซ็นเซ็นแรงฟ้าได้ไหมเซ็นแรงฟ้าได้ไหมอุ้มอยู่บิลลี่อุ้มอยู่
ได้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 เซนฟ้าได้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 ฟ้า
เอากันเอากันเอากันเอา
เว้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงนะสวัสดีครับพี่ศิลาอยู่เหรอมึงดูดิอยู่ไหนวะ
เหลือครับเหลือ
ศพอีกศพนึงเฮ้ย
เขาเป็นตำรวจหรือเปล่า
เขาเป็นศพอ่ะ
มีน้าเดียวเปล่า
อ้าว ให้ผมผมช่วยไหมครับ หรือกูต้องเอาไปให้ดูไว้วะ หมอครับเขานอนอยู่ตรงนี้ครับไม่เขานอนอยู่ตรงนี้ครับผมว่าจะอุ้มไปส่งโรงพยาบาลคุณตำรวจเอาไหมครับ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวให้หมอได้ไหม
โอเคโอเคครับโอเค
ลุงลุงเวงลุงเวงลุง หนึ่งศูนย์แปดนะลุงหนึ่งศูนย์แปด ในกระเป๋า
ลุง มันแจไม่
อะไรนะ
มันแจไม่ได้ลุงต้องวางไว้
เอาเหรอ
เออ จัด
ไม่คือถ้าศพนอนเราห้ามอุ้มเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะให้ดีเราไม่ยุ่งอะไรกับเขาเรามี story กันเหรอ
ไม่กูกลัวเขานอนนานไงประเด็นตะกี้เนี่ย
อ๋อเป็นห่วงไง
ใช่
กลัวเปื่อยไง
ใช่
ลุงก็ใจดีรู้อยู่แล้วข้อเนี้ย
เฮ้ยอยู่แล้ว
เออว่าไงน้อง
อย่างเดียวมีเมียแล้ว
จำผมได้ป่ะตอนมิดไนท์อ่ะ
จำได้ดีอุ้ม
เฮ้ยตำรวจเหรอร้อยติม นี่ต้องยิงตำรวจไปเนี่ยถามก่อนต้องยิงตำรวจไปเนี่ย